อีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ในกรณีที่เราไม่รู้จักคำศัพท์ ซึ่งครูแต๋วคิดว่าเราไม่รู้จักคำนี้ ถูกไหม อันนี้คือครูแต๋วคิดเองนะว่าเราจะไม่รู้จัก คือเราไม่รู้จักคำนี้ ถูกไหม มีใครรู้จักคำนี้บ้าง nervous nervous เราไม่รู้ใช่ไหม nervous อาการของ nervous <coughs> ก็คือมันเหมือนกับอาการที่เขาเรียกว่าอะไรนะ วิตกจริตน่ะ คือคิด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 ไปหมดเลย คิดบ้าบอคอแตกคิดแบบ บางอย่างที่เราคิดนะมันอาจจะไม่เกิดขึ้น หรือมันอาจจะไม่เป็นจริง หรือมันอาจจะไม่มีสถิตอยู่ในโลกนี้ก็ได้ แต่เราก็คิดอะคือคนคิดมาก คิดแบบประสาทอะโอเค อันนี้คือความหมายของ nervous ซึ่งเราไม่รู้จักไม่เป็นไร แต่วิธีที่จะอันนี้คือเทคนิคที่เราจะสามารถนำไปสู่วิธีการเจาะหาคำตอบที่ถูกได้ มีอยู่คำนี้อีกคำหนึ่ง โอเค ตรงนี้เมื่อกี้อโปตอบ has มา อันนี้เป็นคำตอบที่ดีมาก หนึ่งจุดแล้วนะที่เราควรจะสังเกตเนาะ เป็นคำตอบที่ดีมาก อีกตัวหนึ่งที่สำคัญคือ always always ซึ่งตัวนี้ครูแต๋วกล้าการันตีว่าไม่มีใครไม่รู้จักความหมายของคำนี้ ใช่ไหมน้องซอง always แปลว่าอะไรคะ
อืม
ใครรู้ว่า
แล้วนึง
always always ใครรู้คำตอบบ้างว่าแปลว่าอะไร
ตลอดไปป่ะครับ
เสมอค่ะ
Always แปลว่าเสมอถูกต้องน้องโยกแปลว่าสม่ำเสมอ แล้วก็ always เนี่ยเป็นคำ adjective ที่อยู่ในอันดับ 100%นั่นก็คือมันเป็น adverb of frequency ซึ่งในกลุ่มของ adverb ทั้งหลายแหล่ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ช่วย clarify หรือว่าช่วยอธิบายความหมายของประโยคได้อย่างชัดเจนมากๆที่สุดว่าประโยคที่เราเห็นนั้นมันอยู่ใน tense อะไร โอเค อย่างคำนี้ <coughs> คำว่า always มันอยู่ในกลุ่มของ adverb of frequency แต่ว่าประโยคเมื่อตะกี้นี้ก่อนหน้านี้มันมีคำว่า last night ใช่ไหม last night เป็นหนึ่งใน adverb เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็น adverb of time ที่มาบอกให้เรารู้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นั่นก็คือเกิดขึ้นเมื่อ last night ส่วน always เป็นadverb ในกลุ่มของ frequency หมายถึงว่ามาบอกความถี่ว่าอะไรนะ สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันมีความถี่มากน้อยแค่ไหน ดังนั้น ในนี้เขาหมายถึงว่ามันมีคำว่า always นั่นก็คือว่ามันเกิดขึ้นทุกๆ ครั้งเลยกับโจทย์ตรงนี้ที่เราตีไม่แตกก็คือว่า she is คำตอบคือ is she is always nervous every time when she has an exam โอเค ทีนี้เรามาดูว่าพูดต่ออันนี้คือเทคนิคล้วนๆเลยนะ วิธีการสังเกตเนาะเมื่อตะกี้นี้ที่เราเลือกis กันไปเนาะเสร็จแล้วเรามาดูซิว่า ในประโยคหนึ่งหนึ่งประโยคนี้ she is always nervous every time when she has an exam ในประโยคนี้เราคิดว่าเรา คือมันเป็นหนึ่งประโยคใหญ่ โอเค เราคิดว่าสามารถที่จะแตกมันออกมาเป็นประโยคย่อยได้อีกไหม โอเค สมมุติว่าเราไปเจอโจทย์ ในห้องสอบเนาะเขาบอกว่า ให้เขียนประโยคนี้ออกมาใหม่ โดยแยกออกมา จากหนึ่งประโยคใหญ่ให้ออกมาเป็นประโยคย่อย โอเค สมมุติไปเจอโจทย์แบบนี้ เราคิดว่าเราจะแยกประโยคเนี่ยออกมาให้มันเป็นประโยคย่อยได้ไหม ไม่ได้
ค่ะ
สองว่าไม่ได้ ในประโยคนี้เราคิดว่าเราจะแยกมันออกมาได้ไหมจากหนึ่งประโยคใหญ่ตรงนี้ เมื่อกี้น้องซองตอบว่าไม่ได้ เออประโยคได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้อาโปได้ไหมคะ
อืม
อาโปเหมือนกำลังครุ่นคิดว่าจะได้คำตอบพี่คุณล่ะหืม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ อาโปได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ โอเค ไม่รู้แบบไม่มั่นใจเนาะเออคุณตอบมาชัวร์ๆว่าไม่รู้ อันนั้นคือก็ยังลังเล ถือว่าเป็นลังเลสองคนลังเล ส่วนใบหยกกับน้องซองตอบมาว่าไม่ได้อย่างแน่นอน ประโยคนี้ she is always nervous every time when she has an exam เราแยกออกมาได้สองประโยคย่อย โดยมีตัวเชื่อม when เข้ามาเชื่อม ดังนั้นพอเราแยกออกมาได้ประโยคที่หนึ่งจะเป็น she is always nervous every time full stop สอง she has an exam ได้ไหม ใช่ไหม ได้เป็นสองประโยคย่อย แล้วพอเวลาเราเอาไปรวมกันเป็นประโยคใหญ่ เราก็ใช้ตัว conjunction ตรงนี้เข้าไป เชื่อมให้มันกลายเป็นหนึ่งประโยคใหญ่ ใช่ไหมคะ ซึ่ง when ตัวนี้ เดี๋ยวครูตอบเปลี่ยนหมึกสีอะไรดี เอาสีน้ำเงินกันละกัน โอเค ซึ่ง when ตัวนี้ มันเป็นหนึ่งในกลุ่มของ WH question ใช่ไหมคะ หรืออีกชื่อหนึ่งเราจะเรียกว่าเป็น question word ก็ได้ โอเค แต่ว่า when ตัวนี้ เวลาที่เขาทำหน้าที่เป็น WH question หรือว่า question word ประโยคนั้นมันจะกลายเป็นประโยคคำถามแล้วเราเอา when ขึ้นหน้า ในขณะเดียวกันเขาสามารถที่จะเอามาทำเป็น conjunction ได้ด้วย conjunction ก็คือตัวเชื่อม <coughs> เหมือนอย่างที่มันเกิดขึ้นในตัวนี้ก็คือมาเป็นตัวเชื่อม แล้วเวลาที่ <coughs> คำคำเดียวนี้ทำหน้าที่เป็นสองอย่าง มันจะแปลเป็นคนละแบบ when ปกติ when แปลว่าอะไร
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ นั่นก็คือถ้ามันแปลว่าเมื่อไหร่ นั่นมันจะอยู่ในประโยคคำถามถูกไหม อย่างเช่น when โอ้6:30แล้วเหรอ When do <clears throat> you go to school ใช่ไหม
อือหือ
ตรงนี้มันจะอยู่ในรูปของประโยคคำถาม เราใช้ when ขึ้นหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็มันจะกลายเป็น WH question หรือว่า question word แต่ว่าถ้ามาเป็นตัวเชื่อม มันจะได้เป็นตรงนี้ แปลว่าเมื่อ ไม่มีคำว่าไหล แปลว่าเมื่อ โอเค
โอเค
She is always nervous เขารู้สึกแบบวิตกกังวลทุกๆครั้งเมื่อเขาจะต้องมีการสอบ มีใครมีคำถามบ้าง ไม่มี โอเค ถ้าไม่มีครูแต๋ว presume ว่าทุกคนเข้าใจ